หมดเนี่ย อีนี่ชั่วสุด ชั่วมากกว่าใครเพื่อนเลย หลอกลวงต้มตุ๋นคนก็ไปทั่ว นะ แต่ก่อนนี่ด่าผมไงมึงเอาหลักฐานมาดิมึงเอาหลักฐานมาดิ หลักฐานที่อะไร ไม่ต้องมีหรอกคนอย่างมึงอ่ะ กูไม่ต้องเอาหลักฐานมา นะ คือไอ้พวกถามหาหลักฐานเนี่ยไอ้พวกจนตอก คนอย่างมึงไม่ต้องกูไม่ต้องไปหาเอาหลักฐานมาอะไรกับมึงหรอก นะ เออ ไม่ต้องไปหาหลักฐานมาทำอะไรมึงหรอก <laughs> ไม่ต้องไปหาหลักหลักฐานอะนะ ไอ้เหี้ยเห็นเห็นกันอยู่ เรื่องไอซอก็เรื่องหนึ่ง โอ้โห หลังบ้านนี่นะ เปิดรับบริจาคกันโจงขึ้ม บางทีก็ไม่ออกหน้าไมค์นะ บางทีก็ไม่ออกหน้าไมค์นะ ให้แอดมินเนี่ย ไปไล่ไปไล่บอกกันทีละคนทีละคน แอบ แอบแอบเขาเรียกรับเปิดรับบริจาคแบบแอบแอบ เออ มันใช้สไตล์นี้ ให้ไปบอกต่อกันบอกต่อกัน นะ มันใช้สไตล์นี้ เรื่องไอซอ ผมก็ไม่รู้เรื่องนะ เรื่องไอซอเอาจริงๆนะ ไอเรื่องที่มัน เอ่อ พอรู้บ้างอยู่เคสสองเคส แต่มันรู้ตอนหลังนี่เยอะมาก ที่มันเปิดเมียลูกไอซอตาย เมียไอซอจะขายของก็เปิด โอ้โห เรื่องไอซอแม่งเปิดเยอะ เปิดรับบริจาคเยอะมาก มิน่าช่วงนั้นแดกกันอย่างแดกกันอย่างเศรษฐี ตอนนี้คงกินมาม่ากันอยู่อ่ะ ดูสภาพมันดิ <laughs> เออ ด่าคนยังไงวะ ด่าให้เข้าตัวเอง ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ อ่าน อ่านไม่ค่อยได้นะครับนะ ผมขับรถอยู่ ขับไปเรื่อยๆ รถเยอะนะครับนะ เข้ากรุงเทพครับ ตอนนี้ก็อยู่แถว ตอนไหนแล้วเนี่ย สิงห์บุรีแล้วมั้งนะครับนะ แต่ก็ไม่เยอะมากนะ ไม่เยอะมาก ก็อย่าลืมนะครับนะ เรื่องนางรำนะครับผมผมโปรโมทอีกทีนะครับนะ ใครที่มีความประสงค์จะ เอ่อ เอ่อ จะช่วยเรื่องนางรำนะครับ วันที่สิบ วันที่สิบนะครับนะ วันที่สิบนะครับนะ สิบธันวาเด้อนะครับ ติดต่อคุณอิสระเลยนะครับนะ ติดต่อคุณอิสระนะครับ ตอนนี้ได้หกร้อยกว่าแล้วนะครับนะ เป้าหมายอาจจะถึง สองพัน นะ เออ แต่ไม่ถึงก็ไม่เป็นไรเลยพันไปก็ถือว่าเกินเป้านะครับนะ ครับ ครับ ก็ ขอบคุณมากนะครับ เข้ามากดไลค์กดแชร์กันนะครับนะ ขับรถไป เอ่อ ขึ้นไลฟ์ ง่วงๆนะครับ รถเยอะครับ รถเยอะครับ ครับ สวัสดีนะคุณน้องนะครับนะ นะครับนะ รถเยอะครับ นะ ให้ลูกชายอ่าน <laughs> เขาพูดไม่ค่อยเก่งแล้วก็พูดเสียงเบาด้วย เดี๋ยว เอฟ ซี จะไม่ได้ยิน ไม่เป็นไรหรอกครับ ไม่เป็นไรหรอกนะครับนะ มันน่าตลกอะนะ ผมจะบอกให้ ด่าคนอื่นเขาไม่ได้ดูสภาพตัวเองว่าตัวเองแม่งชั่วขนาดไหน นะครับนะ เออ ลุงใช้ไม่ใช้หลักทรัพย์ที่เขาอ้างว่า ไม่ใช่ครับจำได้ไหมมันเอาโฉนดไป มูลค่าสองล้าน มันจะเอาไปค้ำประกันตัวลุงตอนนั้นน่ะนะครับแต่ลุงไม่เอา เออ นะ ลุงไม่เอามันจะเอามันเอาโฉนดไป เอฟ ซี คิดดู ถ้าลุงให้มันประกันตัว ป่านนี้ลุงต้องเป็นทาสไอ้คนพวกนี้นะครับนะ ถ้ามันประกันตัวลุงด้วยโฉนด ผมจะบอกให้ ลุงต้องเป็นทาสพวกมันนะครับนะ นะลุงต้องเป็นทาสพวกมัน อันนี้เรื่องจริงครับ ขนาด ขนาดไม่ได้ช่วยอะไรกันเลยนะไม่ได้ช่วยอะไรลุงเลยนะมันยังแอบอ้างเลย มันยังแอบอ้างเลยมันยังแอบอ้างว่า ทุกวันนี้ก็อีลาตายพูดพูดในโทรศัพท์อ่ะมันยังแอบอ้างว่ามันเป็นคนช่วยลุงเลย ไปช่วยตรงไหน นะเห็นหน้ามึงจังๆก็ที่รัฐสภานั่นแหละ นะ นอกนั้นก็ไม่เคยเห็นมึงเลย <laughs> ตอแหลทำเป็นไปนั่งนั่งในศาลแล้วก็ทำเป็นถ่ายรูปตอแหลมา แม่งพวกแก๊งต้มตุ๋นแท้ๆนะ แก๊งต้มตุ๋นแท้ๆ ออกมาโกหกตอแหล เอฟ ซี ช่วยค่าฮอ หมาดำเป็นคนจ่ายนะสองแสน โอ้โห เหี้ยถ้ามึงมีเงินสองแสนกูก็มีเงินเป็นล้านแล้วเหรอวะ นะ หมาดำเป็นคนจ่ายนะสองแสน กูจะบอกมึงให้อีหมาดำ กูจะบอกมึงให้ คนอย่างมึงอ่ะไปด่าใครเขาไม่ได้หรอกไปว่าคนอื่นเขาไม่ได้หรอกเพราะตัวมึงเอาเบอะหวะ ตัวมึงมันเน่า กูจะบอกมึงให้ฟัง มึงก็ได้แต่เห่าไปอย่างนั้นแหละนั่งเห่าไปเถอะ ไม่ได้มีคุณค่าอะไรหรอก ตัวมึงอะเน่า หมาดำกูจะบอกให้ มึงไปด่าใครก็ไม่ได้หรอก นี่เรื่องจริง เพราะมึงเอาเหวอะหวะมึงไปด่าคนนู้นต้มตุ๋นคนนี้หลอกลวง แต่ตัวมึงเองอะเป็นไงอะ ติดคุกมาหรือเปล่าลองลองพูดดิติดคุกมาหรือเปล่า อ๋อมากรุงเทพนะครับนะมาส่งลูกมาส่งลูกนะครับนะ เออมึงลองมาพูดอีกทีดิว่าหมาดำไม่เคยติดคุกไม่เคยเลยลองออกมาพูดดิ <laughs> อ๋อเหลืออภัยได้ <laughs> เหลืออภัยได้เออบางคนก็ให้อภัยมันนะ แต่กูไม่ให้หรอกนะ <laughs> เออมีเงินจ่ายค่าฮอสองแสนไอ้เหี้ยไอ้เวลา ตัวเองติดคุกประกันตัวไม่มีเงินเที่ยววิ่งหาเรี่ยรายไปทั่ว <laughs> เที่ยววิ่งหาเรี่ยรายไปทั่ว อีโดเอ้ย อย่าเที่ยวไปว่าใครเขาเลยในเมื่อตัวเองแม่งเน่าขนาดนี้ คนอย่างมึงอะเขาเรียกไม่มีชิ้นดี จริงๆคนอย่างมึงอะไม่มีชิ้นดี นะ เน่าเวอะหวะ เมื่อไหร่จะมากำแพงเพชรเนี่ย <laughs> บอกหมู่บ้านให้หมู่บ้านสระสิงโต อยู่หมู่บ้านสระสิงโตนะเออ เปรียวหน่อยนะทางเข้าอ่ะเปรียวหน่อย <laughs> ไล่อ้อยอุ้ยอ้อยยังต้นเล็กอยู่อย่าเพิ่งรีบมารอให้อ้อยโตก่อน จะไปทำปุ๋ยอ้อยหน่อย <laughs> กลางจ้างพี่ผาย อ่าบุกไปคนนู้นบุกโทรไปหาหนิงบอกเนี่ยกูรอมึงอยู่หน้าบ้านกูรอมึงอยู่หน้าบ้าน ทุย <laughs> นะเออกูรอมึงอยู่หน้าบ้านเนี่ยมาเลยมึงอยู่ไหนหนิงมึงอยู่ไหน ตัวมึงอะเปียกหนึ่งเดี๋ยวหนิงแม่งจิกหัวตบปากปากปาก <laughs> เออ กลางจริงๆ ทำตัวเป็นมาเฟีย แต่อะไรอะแม่งกระจอก เดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยวมันไล่ด่าผมเดี๋ยวดูมันไล่ด่าผม <laughs> เดี๋ยวดูเวลามันด่าผมนะ <laughs> เดี๋ยวกูกูเอามากูเอามาเล่นหน่อยนะกูยืมมาเล่นหน่อยนะเวลามึงด่ากูอะนะอีลาตาย มึงกับกูแม่งคนละชั้นกันว่ะ วันนี้หลายคนก็อยู่ระหว่างเดินทางกลับนะครับนะก็นะครับขอบคุณมากนะก็ยังดูกันเหนียวแน่นผมเมื่อเช้าดูกันเป็นพัน <laughs> รอบนี้ก็ กำลังเดินทางกลับก็นะครับ ไม่มีอะไรครับเรื่องดราม่าก็ปล่อยมันไปครับใครจะว่าอะไรก็ว่าไป ความจริงมันอยู่ที่ คนอยู่นานนะครับใครอยู่ใครเห็น ความจริงอยู่ที่เวลานะอืม มึงมานั่งด่า มึงมานั่งด่ากูแต่มึงไปอีอ๋อกับคนฝั่งนู้นพวกมึง เอฟ ซี เขามองเห็นเนี่ยเขารู้กันเนี่ย อืมเขาก็ตัดสินใจกันเอานะ นะ จะเอาแพทไปแลกกับขี้เลย <laughs> เออปล่อยมันไม่เป็นไรหรอกให้มันด่าไปเถอะผมก็ไม่ใช่เพชรหรอกนะ ผมแค่เป็นทองพอแล้วแต่เป็นทองเนื้อเก้าทองแท้ เออโดนไฟก็ไม่ละลายไอ้โดนไฟละลายก็ยังเป็นทองอยู่ นะผมไม่ใช่เพชรหรอก ไม่ใช่เพชรหรอกนะครับ เป็นทองที่ เขาเรียกทองแท้ไม่ใช่ทองปลอม นะครับ สวัสดีน้องโอ๊ตครับสวัสดีครับ เป็นไงสงกรานต์สนุกไหมน้องโอ๊ตเชียงใหม่ โอ้ปีนี้หลายๆจังหวัดสนุกนะครับนะผมนี่หน้าดำเลย <laughs> เป็นนั่งตากแดดทั้งวันเลยเล่นสงกรานต์นะเขามั่งสามปีแล้วไม่เคยเล่นเลยนะ เชียงใหม่ก็ว่าคึกคืนเลยอ่ะทุกจังหวัดนะทุกจังหวัดนะ ทุกจังหวัดเลยอ่ะนครสวรรค์ทุกจังหวัดอ่ะเขาจัดกันอย่างสนุกสนานวันนี้ก็น่าจะวันไหลที่พัทยานะวันนี้นะครับที่พัทยาก็น่าจะจัดงานนะครับนะ เออวันนี้อาจจะเป็นวันไหลพัทยานะครับนะ ครับ ตอนนี้หลายๆคนเนี่ยเอ้ยมันรถเพื่อนนี่ว่ะ หลายๆคนก็ยังเดินทางนะครับก็ยังอยู่ในโหมดของวันสงกรานต์อยู่นะครับนะอยู่ในโหมดวันสงกรานต์อยู่นะครับนะ หลายคนยังอยู่ในกิจกรรมอยู่นะครับก็อย่างนี้แหละ ผมรู้แล้วตั้งแต่ปีใหม่แล้ว ผมก็ตุนทำคลิปทำอะไรตุนไว้ก่อนเลย <laughs> ผมรู้แล้วเดี๋ยวสงกรานต์เนี่ยคนจะหายไปเยอะนะครับนะเออประจวบเหมาะกับมีดราม่าด้วยอะไรด้วย นะครับ คนก็ก็เบื่อเบื่อดราม่านะครับนะ แต่เวลานานวันนานวันไปเดี๋ยวก็นั่นเองครับมันก็รู้กันเองนะครับนะ เฮ้ยมันเบรกจากอย่างนี้นะ ลุงพลจะไปบ้าน บ้านไหนอะ โอ้ยไอ้พวกป่วน <laughs> ไอ้พวกปั่นป่วน เดี๋ยวกูด่าเสียคนหรอกนะพิมพ์ไม่ชัดนะ เดี๋ยวบล็อกไปไม่รู้อีกว่าเป็นใครอ่า ว่างมากไงถามหน่อยนี่ว่างมากเหรอ ฮะ ว่างมาก อ่าไม่ไปตักอาบน้ำให้พ่อให้แม่มั้งวะพวกมึงอ่ะฮะ ว่างกันมากเหรอ ผมนะถ้าไม่ชอบนะผมไม่ไปดูเลย ไม่เข้ามาดูอย่างไอ้พวกเปรตพวกนี้หรอก ถ้าถ้าไม่ชอบอะไรก็จะนะ ก็จะไม่ดูไม่มาดูเลย ขนาดไอ้พวกนั้นน่ะไอ้ที่ไปด่าด่าผมหรือไปด่าใครต่อใครเนี่ยผมก็ไม่เคยไปดูมันนะ เออที่ผมไม่ฟังฟังมาก็ฟังมาจากช่องอื่น เออเมื่อวานก็ฟังช่องทนายอุทัย เออที่มันว่าอะไรวะเรื่องขายของอ่ะ <laughs> เหี้ยตลก กูก็เห็นเขาขายกันเหมือนมึงมึงว่ากูคนนึงอ่ะอีอีหมาดำมันก็ขายแต่ก่อนเนี้ย นะเออคนอื่นก็ขายคุณอนุวัฒน์เขาก็ขาย <laughs> ไอ้เหี้ยมึงมาด่ากูตายแล้วอิจฉากูดิ <laughs> เออ ใช่ใช่ใช่ลุงพลจะออกทีวีพรุ่งนี้นะครับวันที่สิบแปดนะครับนะ เออ